โอบกอดคุณชัยธวัช
ยิ้มให้คนทั้งโลก ร้องไห้กับตัวเอง ข้างนอกดูเหมือนเก่ง
เห็นหน้าคุณชัยธวัชแล้วทำเอาเราอยากจะโอบกอดเขาไว้เลย หลังจากที่ท่านเสรีพิศุทธ์พูดหน้าตาเฉยกลางวง ให้ก้าวไกลเสียสละ ให้ถอนตัวเชิญเขาลงจากเรือ จากที่ก้าวไกลเคยนั่งหัวโต๊ะเป็นแกนนำกลับต้องมานั่งข้าง แถมต้องยกแกนนำให้พรรคอื่น 14 ล้านเสียงช่วยอะไรไม่ได้เลย ขอโทษจากใจประชาชนพรรคก้าวไกลยอมสละทุกอย่างทั้งตำแหน่งประธานสภาตำแหน่งนายก แล้วนี่ยังจะมาบอกให้คนหนุ่มสละเรือเพื่อความอยู่รอดของคนอาวุโสเนี่ยนะ
ทางฝ่ายสวเขาจิ้มมาเลยว่าถ้ามีก้าวไกลก็ไม่เอาด้วย ชาติไทยภูมิใจไทยใครๆก็บอกว่าถ้ามีก้าวไกลก็ไม่เอาด้วยก้าวไกลที่ต้องตัดสินใจจะทำยังไงอ่ะนะถ้ายังยืนยันอยู่มันเพื่อไทยก็ไม่ผ่านหรอกเชื่อผมดิแต่ถ้าเสียสละก็พอไปได้งั้นตอนนี้ต้องมีผู้เสียสละนะครับเพื่อให้ประชาธิปไตยไปได้ไม่งั้นถ้าไม่มีการเสียสละกันนะไปไม่ได้นะเชื่อผมดิ
คุณพูดออกมาได้ยังไง คุณมีเพียงหนึ่งเสียง เขาชนะอันดับหนึ่งด้วยคะแนน 151 เสียง เขาเชิญคุณมาร่วมอุดมการณ์แต่สุดท้ายคุณกลับไปพูดไล่เขา ในขณะที่เขาให้เกียรติคุณมาโดยตลอด นี่นะหรอการตอบแทนของเพื่อนร่วมทางที่ใช้ใจแลกใจ
ที่มีการโหวตเรื่องการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีของคุณพิธาครั้งที่สองเป็นการซ้ำซ้อนหรือไม่ผิดข้อบังคับการประชุมของรัฐสภาหรือไม่เนี่ยถ้าไปตรวจสอบดูดิผมไม่ได้ไปลงคะแนนเขาหรอกเพราะผมเห็นว่ามันผิดรัฐธรรมนูญถ้าผมไปร่วมลงคะแนนด้วยเท่ากับผมไม่ยอมรับเขาผมไม่ลงนะครับผมไม่ได้ไปไหนหรอกแต่ไม่ลงใช่ไหมฮะ
การสัมภาษณ์ได้เพื่อนร่วมทางต่อหน้าแบบนี้ ฟังแล้วมันบีบคั้นเหลือเกิน อย่างน้อยก็ควรจะแคร์ความรู้สึกของเพื่อนบ้าง ให้เกียรติเขาสักหน่อย และให้เกียรติประชาชนที่เลือกเขามาด้วย การแถลง8พรรคร่วมที่ผ่านมาบรรยากาศช่างแตกต่างกันลิบลับอิริยาบถของหลายๆคนเปลี่ยนไปมาก โดยเฉพาะคุณหมอชลน่านที่ดูสดใสมีความสุข มีความเป็นผู้นำในการแถลง ชี้นักข่าวคนนี้ต้องพูดก่อนคนนี้ต้องฟัง ท่าทางละไม้คล้ายพิธาในการแถลงครั้งก่อนๆราวกับรับบทพระเอกคนใหม่ของงาน แต่พอตัดภาพมาที่คุณชัยธวัชซึ่งนั่งอยู่ข้างๆกัน สีหน้าคนละ feeling เลย ดูเศร้าหมองไม่มีรอยยิ้มและจำยอมแบบสุดๆ
แม้ยังเจ็บยังเสียใจเจ็บจนลุกขึ้นยืนไม่ไหว
ขอบอกเลยว่าก้าวไกลเขาทำเพื่อประชาชนขนาดนี้แล้ว เขาชัดเจนตั้งแต่ต้นว่ามีเราไม่มีรุ้ง ขนาดที่เพื่อไทยกับกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ยังตอบไม่เต็มปากว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงต่อค่ะ
มีลุงหรือว่ามีลุงไม่มีเราไหมคะ
ตอนนี้ยังตอบไม่ได้ครับ เพราะมันเป็นทางเลือกที่ต้องแสวงหาให้ได้ครับ